รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พบกับเราทั้งสี่คนในวาไรตี้
ซัน
แซ่บ
แซ่บ
ในรายการ
ปากว่ามือถือ นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมา
ไปไหนอะ
ไปเก็บผลผลิตก่อน
เดี๋ยว
เธอก็ต้องไปฉีดปุ๋ยด้วยจะไปฉีดปุ๋ย
แต่ก่อนที่จะเริ่มอะไรวันนี้ผมมีทีเด็ดมาฝากกันอีกแล้ว
เข้าเรื่องอีกแล้ว
โบโชดะไงโบโชดะไง
เราคุยเรื่องเสื้อของอ้นอยู่ก็เข้าพลิกเข้าไปเรื่องอะไรก็ไม่รู้ถ้าไปอยู่บนตัวก็รัชวินเมื่อสัปดาห์ที่แล้วดูดี
ไม่ โอ้ดูดีเลย
จะดูเป็นดีไซเนอร์แต่พออยู่ตัวดิฉันตามหาฉลอมตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยจะไปส่งผลไม้
สวัสดีป้า
เนี่ยว่าป้าเนี่ยป้าว่าป้าจะไปนครสวรรค์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวป้าค่อยกลับมาถ่ายรายการอีก
ป้าพาลูกมาด้วยเหรอ
ลูกไปฉีดปุ๋ยอันดับหนึ่งของอำเภอ
ถ้ามีหนุนไหลด้วยนะครบเลยเนี่ย
ลุงไม่ใช่ลุงลูก
ว่าไงจ๊ะ
หนูมีเรื่องอะไรมาโชว์นะ
ลูกเนี่ยมีภาพที่เรียกว่าเป็นภาพหลอกตามาให้มาฝากกัน เป็นภาพที่ดูแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันภาพมันออกมาเป็นแบบนี้ อย่างเช่น รูปนี้เป็นต้น
โอ๊ย
มีรูป present มีรูป present
นี่คืออะไร
เหมือนก๊อกน้ำยักษ์
ลอยได้ในอากาศ
ไม่ใช่จริง ๆ แล้วความจริงก็คือท่อเนี่ยมันขึ้นมาด้านนี้เลย แล้วมันปล่อยมาด้านขอบมันซ่อนมันอยู่ด้านใน
แล้วน้ำก็ปิดบังท่อทั้งหมด
ใช่มันก็เลยเหมือนท่อลอย
ดูภาษามันพูดมันเขาปล่อยมาด้านขอบแปลว่า
ไม่รู้อธิบายไง
อธิบายมา
คือมีท่ออยู่ตรงแกนกลาง
อ๋อนี่มีท่ออยู่แล้ว
มีท่อตรงแกน
มีเสาอยู่ข้างในไง
ใช่เป็นเสาแบบดูดน้ำขึ้นไปแล้วปล่อยน้ำลงมา
จริง ๆ ควรจะอยู่ในช่วงของพี่เฟียสนะพูดแต่ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวขออีกรูปขออีกรูปขอลองอีกรูป
รูปต่อไปมาฉันดูเอง
เนี่ย
ไป
รีบ
ทำไมยังไง
ดูดิเหมือนยืนบนน้ำนะ
เออจริงว่า
แต่เขาเหยียบอะไรอยู่
ไม่จริง ๆ คือเขาโดดลงมาแต่ว่าเขา snap ในภาพที่ตอนเท้ากำลังแตะน้ำพอดี
อ่ะรูปต่อไป
นี่แหละโอ้โหรีบด้วยรีบด้วยรางรถไฟ
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น
แผ่นดินไหวครับผม
ซิกแซก
ซิกแซกก็เลยรางก็เลยเลื่อนไป
อ้าว
หรือรูปนี้
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
ไม่แล้วซิกแซกแล้วไม่ทำให้ตรงอ่ะ
ไม่อันนี้คือกำลังซ่อมอยู่นี่คือเพิ่งหลังจากแผ่นดินไหวมา
เพราะถ้าเรานั่งมานะ แล้วเราจะไปสระบุรีอย่างเงี้ยมันจะเอี้ยวแล้วแบบนี้มัน นี่ปากแบบอ้วกแตกเลยนะคะลูกค่ะ
ป้าเข้าใจอารมณ์ป้าเลยนะ
น่าจะเสียชีวิต
ฉลองหกเลย
และรูปสุดท้ายรูปสุดท้าย
อะไรคะลูก
เล่นฮอกกี้น้ำแข็งเอ้าหัวหาย
ค่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เขาสกรัมอยู่ไงหัวเขากดอยู่ด้านล่างจริงๆหัวอยู่ด้านนี้เนี่ยเดี๋ยวหัวเขาอยู่ตรงนี้แล้วหมวกมันกระเด้งขึ้นมา
โอ้ยเล่นรุนแรงอ่ะ
นี่คือทั้งหมดนี่คือภาพหลอกตาที่ผมมาฝากวันนี้ในช่วงโบโชดะครับผม
โอ้
ทั้งหมดแถวตรง
เอาครับแม่
บริยาหัด
เฮ้ย
ตามระเบียบพัด ทั้งหมดแถวตรง
เฮ้ย
สายหัน
คุณ หัวหน้าตุ๊ดมากตั้งแต่ตามอันนี้ หาร
พรางชมพูพรางชมพู
ถามว่าทำไมต้องให้ทำอย่างนี้
ทำไมต้องทำอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
ถามมา
ทำไมต้องทำอย่างนี้
วันนี้แขกรับเชิญเราเป็นทหาร
เป็นทหาร
ทหารก็พาเพลิน
เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ได้จริง
ทหาร พาเพลิน
พอแขกรับเชิญเป็นทหารก็ต้องมายืนตรงลำบากทำไมไม่เอาแขกรับเชิญที่เป็นนักร้องมา
เดี๋ยวอะไรก็ไม่พอใจทักอย่างเลยอ่ะ
อ้าวเฮ้ยทำไมโจมตีอ่ะ
โอ๊ย
ไปไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันเป็นรายการที่กว่าจะเรียกแขกรับเชิญมันนานมาก คือยืนยันตูดยานอยู่ตรงนู้นแล้วครับผม
พี่มิคบรมวุฒิครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่มีใครฟังใครเลย
อยากจะเข้ามาแถวตรงด้วยตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
รับราชการทหารมากี่ปีแล้ว
7 ปีแล้วครับ
โอ้โหดูดิ อาชีพทหารของมิกเนี่ยเป็นอาชีพที่มิกใฝ่ฝันเลยแล้วก็ได้ทำ
ครับ
โอ้โหทำไมถึงใฝ่ฝันเนี่ยเป็น
คุณพ่อเป็นคุณปู่เป็นครับ คุณตาก็เป็นก็เลยเราคิดว่าเกิดมาครั้งหนึ่งอยากจะลองตอบแทนคุณแผ่นดินดูสักวิธีใดวิธีหนึ่งก็เลยก็ลองเป็นทหารดู
นี่แสดงว่าน้องมิกเอาน้องมิกกับพี่ชายอ่ะก็ต้องคลุกคลีแล้วก็เห็นมาตลอดอยู่แล้วต้อง
ตั้งแต่เด็ก
คุณพ่อถูกไหม
ใช่
แล้วตอนเด็กๆเรามีเล่นมาใส่ชุดทหาร
เอาเสื้อพ่อมาใส่เป็นประจำ
จริงเหรอเป็นเดรสอย่างนี้
ใช่ ใช่เป็นเดรสเสื้อพ่อจะยาว
เขาตัวเล็ก
ยาว
เล็กคาโม
เขาตัวเล็กแล้วเสื้อพ่อจะยาว
เวลาในเบรกนี้ค่ะ
ยังไม่ได้รู้จักเขาเลย
ด้านนู้นคุณไปนั่งด้านนู้นเบรกสองนะฮะกดค่ะ
สมัยก่อนเบนจะเป็นคนขี้หึง ไปไหนก็ตามนี่คือใครโทรมาโทรศัพท์ยังไม่ทันดังเลยใครโทรยังไม่ทันรู้เลยว่าโทรศัพท์
เรื่องกลัวเมียที่มิกไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
อ๋อ
สนับสนุนโดยสวนสนุกดรีมเวิลด์
ตบมือทำไมตบมือทำไม
ก็เบรกสองต้องตบมือไง
มิกใช้ชีวิตคู่เนี่ยก็มาประมาณหนึ่งแล้วเป็นยังไงระหว่างก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานเป็นยังไงบ้าง
หลังแต่งงานดีกว่าตอนก่อนแต่งเยอะมาก
ยังไงครับ
สมัยก่อนเบนจะเป็นคนขี้หึง ไปไหนก็ตามนี่คือใครโทรมาโทรศัพท์ยังไม่ทันดังเลยใครโทรยังไม่ทันรู้เลยว่าโทรศัพท์
ของเราแบบใครนี่ใครลุงนี่ไงที่เขามาส่งปุ๋ยวันก่อนแล้วนี่ใครก็คนนี้ไงที่มาส่งกระถางคนนี้ใคร
เกษตรกรทั้งนั้นเลย
เอาผู้หญิงมีแต่ผู้ชายก็ยังอยากจะไปเช็คเขาอีก
<laughs>
ไม่ก็คือจะเป็นอย่างนั้นเขาก็จะรู้ทุกทีก็จะสร้างให้มันเป็นปัญหา แต่พอแต่งงานแล้ว
ไม่มีเลย
เราอยากอย่างนี้มาเสมอตั้งแต่ตอนเป็นแฟนว่าอยากจะวางโทรศัพท์โดยที่ยูอยากเช็คก็เช็คแต่ไม่ต้องโกรธแต่กลายเป็นว่าเขาข้ามไป step เขาไม่โกรธแล้ว ทุกวันนี้โทรมาพี่อยู่ไหนมิกนอนเล่นอยู่บ้าน พี่นัดเพื่อนไว้ออกไปเลยเสียคนออกไปหาเพื่อนมิกเหนื่อยแล้วมิกอยากนอน
กลายเป็น
พี่ออกไปเจอเพื่อนอะไรวะสมัยก่อนไม่เคยให้ออกจะไปเจอเพื่อนใครรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมต้องไปเจออะไรอย่างนี้ แต่ของมิกคือมันจะมีอีกแบบคือตอนแรกเนี่ยคบกันเนี่ยเบนซ์ก็พูดกับมิกมาเสมอว่าถ้าพี่ทนหนูได้2 ปีแรกเนี่ยพี่อยู่หนูได้ตลอดชีวิต คือมิกโปรโมชั่นประมาณแค่เดือนครึ่งไม่ถึง 2 เดือนที่เหลือเบนซ์จัดหนักเต็มที่เลย
แต่นั่นคืออะไรบ้าง
แหกปากโวกเวกโวยวายชอบเพลงนี้ใช่ไหมคือแฟนเก่ามาเลิกกับเราบอกว่าเราดีเกินไป พอเพลง Smile Buffalo ขึ้นอย่ามาใช้เลยไอ้คำว่าดีชอบใช่ไหมไอ้เพลงนี้ไอ้วิทยุเปิดกูผิดตรงไหน
ทำอะไรก็ผิดทำอะไร
เหมือนเราเลยอ่ะ
ใหญ่มาก
เป็นอารมณ์เหมือนเราเลยอ่ะ
เล่นใหญ่มาก แต่ตอนนี้กลายเป็นพอแต่งงานแล้วมิกมีแต่โปรโมชั่นไง มันเลยกลับกับคนอื่นมิกเนี่ยมิกเจอจี๊ดมา แต่ตอนนี้กลายเป็นมิกเจอแต่โปรโมชั่น
โอ้แต่ละ
เลยกลายเป็น
ดีเลยดีชื่นใจ
เพราะสมัยก่อนจะถามตัวเองเสมอว่าทนทำไมวะไอ้2 ปีแรก ถ้าวันหนึ่งมีลูกหรือได้แต่งงานกับเบนซ์แล้วลูกถามว่าแล้วพ่อทนทำไมเออไม่รู้จะตอบยังไง
พี่มิกแล้วช่วงนั้นพี่มิกรับมือไงคือเราก็ต้องเย็นเข้าไว้อย่าง
เย็นอย่างเดียวเลย บางทีนั่งคิด
ต้องอดทนหรือว่าเรา
ไม่ทำเวรทำกรรมอะไรมาต้องโดนขนาดนี้
เขาดูรายการแล้วด้วยนะครับพี่
กราบขอประทานโทษครับผมอันนี้เป็นเรื่องเล่าครับ
แต่เขารักอ่ะ
โปรโมชั่นเข้ามาปุ๊บได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
ก็นี่ทุกวันนี้แบบกลายเป็นทุกอย่างมันเลยกลายเป็นเรื่องดีครับทุกวันนี้
อะไรบ้างล่ะพูดเป็นข้อข้อข้อเรียงเรียงเรียง
โอ้เขาแบบสว่าง
ไปเที่ยวข้างนอกได้ไหม
หวาน
เที่ยวนอกเที่ยวได้
ได้เลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนี้ออกเลยไม่โทรตามด้วย
ปล่อยฟรี
จะกลับกี่โมงก็แล้วแต่
กลับมาเบ้นหลับอ้าปากแสบคออยู่
ตื่น
นอนอ้าปากเขาก็นอนอ้าปาก
ตื่นมาปุ๊บพี่อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะให้อุ่นอุ่นอะไรให้กินไหม
เอ๊ะโอ้
เลยกลายเป็นเราไม่ออกไปไหนเลยไง
ช่วงที่ก่อนแต่งงานนี่เห็นบอกว่ามีดราม่ากันด้วยหลายครั้งเนอะ
เยอะ
มันคืออะไรอ่ะ
ทะเลาะกันบ่อย
ขอการขอแต่งงานมีดราม่าด้วยเหรอ
ขอนี่คือเป็นงานแต่งพี่ชายครับแล้ววันนั้นแล้วมันอบอุ่นไปด้วยความรักมาทั้งวันแล้วเราก็กะแล้วว่ามันก็ถึงเวลาแล้วล่ะเพราะว่าคบกันน่าจะมา7 8 8 ปีได้แล้วตอนนั้นประมาณ 8 ปีเอออยากแต่งงานแล้วอ่ะจนสุดท้ายวันนั้นพอเริ่มกลุ่มเข้าที่แล้วเบนซ์บอกปวดฉี่แล้วก็พาเดินออกมาข้างนอกปุ๊บหยุดก่อนเลยคุกเข่าขอแต่งงานเลย และรู้ไหมว่าสิ่งแรกที่เบนซ์ถามหลังจากที่มิกคุกเข่าผู้ชายคนหนึ่งคุกเข่าขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะนี่คือสุดๆแล้วจริงไหม
ใช่
ขอเสร็จปุ๊บสิ่งแรกที่เบนซ์พูดคืออะไรรู้ไหม
คือ
แกมาว่าไอ้อ้วน
ทำไมอ่ะ
ชอบเป็น
อันนี้คือขนาดรู้ว่าไม่เคยคุยกันเล่นๆมาก่อนใช่ไหมพี่มิกแล้ววันนั้นตอบตกลงเลยไหมฮะ
ก็หลังก็คำถักเราก็แบบอ้าวหนูนี่มิขอหนูแต่งงานจริง ๆ นะเมาละสิไอ้อ้วนดอกที่สองเนี่ยเราเริ่มน้ำตาไหลหนูนี่มิพูดจริงๆ
แล้วมีใครล้อมอยู่ตรงนั้นไหมเราบอกเพื่อนเปล่าว่าเรากำลังจะขอ
ไม่ได้บอก
อ๋อขอกันสองคน
เราแยกออกมาขอกันสองคน
นี่ก็บ้ากันพูด
ไอ้รอบที่สามไอ้รอบที่สามแทนที่เบนซ์จะโอเคค่ะ
โอเคสักที
ก็ยังไม่จบ ขอแม่หนูก่อน อ้าวอะไรของแก ถ้าเป็นผู้ชายที่เหลือเขาเดินไปนานแล้ว
แล้วไงแล้วไปขอแม่มาเนี่ย
ตอนขอแม่ล่ะ
หลังจากนั้นเกือบปีเลยถึงจะขอแม่ ก็ไปขอก็รวบรวมญาติกันครับ เอาคุณตาไปอะไรอย่างเงี้ยปั๊บคุณตาจะเริ่มพูดแม่เริ่มว่อนแล้ว เดินออกนอกร้านเดินไปดูนู่น รู้แม่รู้
แล้วไง
นางไม่มี
ไม่อยู่กับที่
จนทุกคนต้องไปลากกลับมานั่งปั๊บคุณตาเป็นคนก่อตั้งการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะครับผมคือเป็นผู้ใหญ่เลยอ่ะ
ต้องฟังนะ
อย่างเงี้ยก็คือ อยากจะให้หลานสองคนได้แต่งงานกัน ผมขอเบนซ์ละกันนะครับ
อุ้ยแล้วแม่ทำไงตอนนั้นอ่ะ
ยังอะค่ะรอไปก่อน
ตอบเลยเหรอ
ตอบคุณตาผมอย่างนั้นครับผมยังอะค่ะรอไปก่อน
ทั้งโต๊ะทำหน้าไงอะ
ทั้งห้องเงียบกริบยิ่งกว่าเสียงแอร์หึ่งอะครับ
โอ้โห
เฮ้ย
ได้ยินเสียงถึงขั้นเสียงทุกคนถอนหายใจพร้อมกันดัง คุณตาก็เริ่ม
แป้วแล้ว
เอาใหม่คุณตาก็เข้าอีกภรรยาผมรักเบนซ์มาก ก็เสียไปเมื่อไม่ถึงปีที่แล้ว เขาก็ไม่มีโอกาสได้เห็นว่าหลานสองคนได้แต่งงานกันซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของคุณยาย อยากเห็นมิกกับเบนซ์แต่งงานกันขอเถอะนะครับ
ครั้งที่สองแล้วนะเอาแม่บอก
ยังไม่บอกค่ะ ตอนนี้รอไปก่อน
โอ้ย
ดอกที่สองชักเริ่มบรรยากาศมาคุเพราะเรารักและเคารพคุณตาทุกคนในบ้านมิก
ใช่ใช่ใช่
เริ่มเราดูแลวตายแล้ว
ให้คุณตามาช่วย
รอบนี้ไม่สำเร็จก็คงต้อง bye bye กันแล้วแหละก็ปุ๊บญาติญาติเบนซ์เดินมาพี่ชายเบนซ์สองคนเดินมาข่มแม่ทำไมไม่ให้ให้ไปเถอะแกขนาดนี้แล้วนี่เบนซ์ขายไม่ออกจนสุดท้ายแม่ก็บอกก็รู้ว่าค่ะว่าจะต้องให้แล้วก็ร้องไห้
อ้าวอะไรของ
รักแบงค์ไง
นางขโมยซีนนางร้องไห้เลย นางน้ำตาคลอรู้ว่าค่ะว่าต้องให้แต่แค่มันยังทำใจไม่ได้นี่แค่นั้นเอง
ตอนนี้ plan ไว้หรือยังว่าเฮ้ยตอนนี้ plan ไว้นี่ว่าเรามีลูกใช่ป่ะ
กรกฎานี้ครับจะปล่อยแล้ว ช่วงนี้เบนซ์ถ่ายละครอยู่
จ้ะ
ทายาทอสูรไง และเราต้องการให้ลูกเกิดปีลิงเหมือนเรา ทั้งพ่อและแม่ลูกจะได้เกิดปีลิงเหมือนกันหมด ก็คือเพื่อให้คลอดลูกคลอดปีหน้า ก็ต้องตั้งท้องตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไป
นี่แต่เดี๋ยวย้อนไปเมื่อกี้นะ
ฮะ
ที่ตอนที่ขอกันเสร็จดราม่ากันในห้องกินข้าวใช่ไหมบริกรเดินเข้ามาอ่ะร้องไห้เสร็จก็กินได้แล้วราดหน้า
ครับ ผม
เย็นไปหมดแล้ว
ที่คุยนี่ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่
ไปแล้วเหรอ
พักกันละหน้าก่อน
ไปก็ไม่ได้
นะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีเรื่องให้คุยกันอีกในปากว่ามือถึงห้า
Will you marry me? นี่คือประโยคขอแต่งงานในภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ Will you marry me? ถ้าเกิดคุณอยากจะตอบแต่งงานก็บอกว่า Yes I will แล้วถ้าเกิดบอกว่า ยังไม่อยากแต่งก็บอกว่า I'll think about it อันนี้ใครก็รู้นะคือขอคิดแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ พูดถึงเรื่องศัพท์เกี่ยวกับแต่งงานก็มี wedding wedding แปลว่าพิธีแต่งงานนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการแต่งงานคือ marriage ถ้าเป็นแหวนแต่งงานเรียกว่า wedding ring นั่นเองนะครับ ส่วนเวลาเขาฉลองกันเขาเรียกว่า wedding anniversary ครบรอบวันแต่งงานนั่นเอง
ช่วงนี้มาเจอพี่มิกเนี่ยรู้สึกพี่มิก firm ขึ้นนะ
จริง
firm
จับเลยจับจับจับเขาสิ
แน่นมาก
ฮะ
ทำไมเล่น
ออกกำลังครับผม
เออ
ทุกวันนี้ออกกำลังมาจริงจังได้ประมาณ1 เดือน
ไม่เอาแบบกล้ามปูเนอะไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาการเล่นเป็นกล้ามปูเป็นเรื่องง่ายมาก คือกินให้เต็มที่แล้วก็เล่นหนักๆแต่การที่จะเล่นให้มันเล็กแล้วแบบ
lean
lean แล้วก็เป็นทรงเนี่ยค่อนข้างยาก
หลังๆนี่คือแบบพอมิกแต่งงานปุ๊บก็ดูแลตัวเองอย่างนี้แล้วเบนซ์เป็นไงบ้าง เขาต้องบอกออกมา fit firm ตามเราหรือเปล่า
คือช่วงหนึ่งที่พาไปออกกำลังกายด้วยเนี่ยโอเค แล้วบางทีเวลาแบบถ่ายละครคนละกองอย่างเงี้ยเริ่มแล้วเริ่มหลุด
ครับ
นิดๆหน่อยๆ
เรื่อยๆเบนซ์จะเป็นคนที่ไปอยู่ที่ สวัสดิการตลอดเวลา
เคยทำงานกับเบนซ์น่ะ จนแม่เบนซ์น่ะว่าเบนซ์ไม่ได้แล้วก็มาสะกิดเรา นี่นี่นี่ไปบอกไอ้เบนซ์มันหยุดกินไส้อั่วหน่อยสิเนี่ยมัน2 โลเลยเบนซ์กินเข้าทางอย่างนี้เลยอะไส้อั่ว
เดี๋ยว
ไม่ได้หั่นเป็นชิ้น หมดโลนึง
แต่คู่นี้เขามีดีลกันด้วยนะกับเบนซ์อะเรื่องของมอเตอร์ไซค์เพราะเขาชอบมอเตอร์ไซค์มาก
แต่เบนไม่อยากให้ขี่
ไม่อยากให้ขี่เลย
เป็นห่วง
คือมิกเนี่ยเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่นานแล้ว พอก่อนที่จะคบกับเบนซ์แล้วก็ขี่เราก็ขี่กับพี่ชายขี่ฮาร์เลย์มาอยู่แล้ว อยากได้มากก็บอกเบนซ์ว่าหนูมิกอยากได้คันหนึ่งห้ามห้ามขี่เลยนะหนูโกรธมาก เอาอะไรวะแล้วมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ในบ้านเราของเรา
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว ห้ามขี่
ไม่อยากให้เรา
และสรุปมารู้ว่าเบนซ์คือเขาเคยขี่มอเตอร์ไซค์แบบผู้หญิงอะเบนซ์อย่างเงี้ย
มอเตอร์ไซค์แม่บ้าน
มอเตอร์ไซค์แม่บ้านมีตะกร้าด้วยแหละขี่ลงเนินนะครับ ที่เกาะเต่ามั้งขี่ลงเนินแล้วเจอทรายเบรกหน้า คว่ำตกกระจายบิดคันเร่งเพิ่มขาอะไรแหวกทั้งขาเลย
คนขี่ไม่เป็นจะเป็นอย่างนี้
ครับผมก็เลยบอกว่าต้องพูดว่าหนูมิกไม่ได้ buffalo เหมือนหนู มิกขี่มอเตอร์ไซค์เป็นสุดท้ายโชคดีมากต้องขอบคุณพี่ลูกศร พี่ลูกศรเนี่ยเขาเคยไปพูดกับเบนว่าจริง ๆ แล้วถ้าเกิดแฟนเราอยากทำอะไรเราควรจะทำเพราะไม่งั้นเขาจะไปหาเพื่อนคนอื่นที่อยากทำในสิ่งที่เขาชอบ
อ๋อก็จะออกไปอีก
ใช่
แล้วก็จะห่างไปอีก
ไม่งั้นจะคุมไม่อยู่นะเบนก็เลยเปลี่ยนใจอยู่ดีวันหนึ่งมา พี่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ได้ไหมเฮ้ย
ว้าย
อะไรวะ
ไม่มีการบอกล่วงหน้าเลยว่าจะรับได้ไม่ได้
พอเบนบอก
ดูเป็นคนปรับอารมณ์เร็วเหมือนกันนะ
แต่นี่คือผ่านมาประมาณ 6-7 ปีนะ อยู่ดีพอเบนบอกว่า หนูอยากลองซ้อนมอเตอร์ไซค์แต่หนูขอแบบเย็นนี้ได้ไหมเอาแบบไม่ร้อน
เย็นนี้เลย
กระชากแฟนขึ้นรถปั๊บขับไปร้านมอเตอร์ไซค์เลือกหมวกเลยเลือกหมวกเลยเลือกอยากได้อะไรหยิบเลยรองเท้าบาสรองเท้าบูทหยิบให้หมดอยากได้อะไรหยิบเลยใช่
แต่ละ
โอ้ย
ก็ถือว่าดี
ต้องสนับสนุนนะ
แล้วเขาก็มาเซอร์ไพรส์เราโดยการซื้อมอเตอร์ไซค์ให้อีกหนึ่งคัน
โอ้โห
ไม่กี่ชั่วโมงให้หลังร้านมอเตอร์ไซค์โทรมา คุณมิกครับเดี๋ยวเราต้องเซ็นเอกสารกันว่าให้คุณมิกเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์บอกโอ้โหได้สิครับผม แต่คืนนั้นนี่นอนกอดเมียโอ๊ย โอ๊ยแบบไม่ตรงไหนไหม รักเมียมากเซอร์ไพรส์ไปกินข้าวอยู่ดีลงมามอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างล่างโรงแรมโอ๊ยมีความสุขพอไอ้คนมาให้เซ็นเอกสารไม่ทราบคุณมิกจะผ่อนเดือนละเท่าไหร่ครับ ไหนบอกว่าซื้อให้
ดาวให้เหรอ
นางดาวให้
นางดาว
นางดาวให้
ไม่ผ่อนวะ
แต่จริงๆแล้วแค่นางซื้อนางเป็นคนไปซื้อไปหามาให้ก็เหลือว่าสุดยอดแล้ว
แต่ก็เป็น
คือเป็นรุ่นที่เราต้องการ
ถูกต้องเป่าใส่หูทุกวันว่าชอบแบบนี้สีนี้
พี่เบนเขาเปลี่ยนอะไรไปเยอะเหมือนกัน
เปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเยอะเขาเปลี่ยน
มิกก็เปลี่ยนเยอะจากเขาอะนะ
เตรียมตัวคำถามพิเศษ
อะไรอีกแล้ว
เอกกี้ขยี้แขก
ครับผม
หนึ่งคำถามที่คุณจะต้องตอบ หรือไม่ตอบก็ได้อยู่ที่คุณหมุน เรื่องกลัวเมียที่มิกไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน อาจจะหมุนหนึ่งสองสามโอ๊ย แก เกือบเป็นเกลียวกูไม่มีเมียจะตอบได้ไงวะ
สรุปคำถามคืออะไรนะ
เรื่อง
เรื่อง
ที่เราไม่เคยเล่าให้ฟังก็ได้อะเรื่องนี้ฉันกลัวเมีย
กลัวทุกอย่าง
ตลอดอะ
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ไม่เคยรอดเลยคือโกหกไม่รอด อย่างหนึ่งที่พยายามจะโกหก แต่ว่ายังพอ เนียนๆไปได้อยู่เรื่อยๆ ที่เมียยังไม่รู้แล้วก็จะรู้รายการนี้แหละ
คืออะไร
ก็ยังแอบไปซื้อแว่นกับซื้อนาฬิกาตลอดที่เมียไม่ค่อยรู้อย่างเช่นแบบ
ทำไมเพราะมันมีเยอะแล้ว
มิกนัดคนนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยนัด
แล้วทำไมเขาถึงไม่ให้ซื้อเพราะมันเยอะแล้วหรือว่ามันยังไง ทำไมตาเลิกลักทำไม มันยังไง
แว่นเยอะจริงๆแว่นเยอะ
โอ้ยแว่นไม่เป็นไรหรอก
แว่นกับนาฬิกาเยอะจริงๆ
นาฬิกาเยอะนี่ประมาณกี่เรือนครับพี่มิก
นาฬิกาก็ประมาณ โอ้ เกือบ100อะครับแต่ว่ามันไม่ได้หมายถึงของแพงหมดนะ
เข้าใจ
ไอ้ G-Shock ก็มีหมด
แต่สุดท้ายแล้วเบนเขาก็ต้องรู้ว่าอันไหนใหม่ๆเขาก็เช็คสต็อกตลอดเปล่า
เขาดูไม่ออกเลย
แล้วเวลาเราอยากได้เราก็ซื้อแล้วเราก็ซุกเอาเหรอ
ซุกเอาแล้วค่อยนานๆหยิบมาทีเมียก็จะแบบอะแว่นสีนี้ไปซื้อมาตอนไหน
อุ้ยตาย
ซื้อนานแล้ว
ก็จะซื้อนานแล้วจริงเบนซ์เป็นคนที่โอเคอย่างเช่นเรื่องแว่นอย่างเงี้ยเบนซ์หมั่นไส้กำลังปลูกบ้านอยู่ตอนนี้ทำตู้โชว์แว่นให้เลยอ่ะ
อย่างนั้นเลยเนาะ
ถึงก็บอก interior ว่าขอตู้แล้ว interior ทำมากี่เมตรกี่ตารางเมตรเบนซ์บอกไม่พอพี่มันต้องทั้งกำแพง มันต้องทั้งกำแพงและทำเป็นชั้นให้พี่เขาใส่ไฟให้เห็นด้วยเป็นกระจกให้หมด
น่ารักเลยนะ
อ้นว่าเพื่อที่เขาจะได้ เห็น
ใช่
เช็คสต็อกของนางมิก
เบนก็ยังสารภาพอีกว่าหนูรู้ว่าหนูคุมมันไม่ได้หรอกแต่อย่างน้อยให้มิกอะเป็นคนเห็นเองว่าเออเยอะว่ะ มันอาจจะไม่มีที่ใส่แล้วคือนั่นคือเขารอวันนั้นเพราะตอนนี้ก็300 กว่าอันนะ300-400 300 กว่า
ใช่มันมีตาแค่2ดวงเอง
เราไปเที่ยวบ้านเขานะหยิบแว่นกันมาคนละอัน
โอ้ มีแกมาส่องถ่าย
รู้ที่รู้
สุดท้ายผลงานฝากคุณผู้ชมของเราหน่อย
เพิ่งจบไปเล่นกับลุงเลยก็คือพ่อครัวหัวป่าก็ตอนนี้โชคดีได้กลับมาเล่นบทที่ชอบเหมือนเดิม บทออก ตุ๊ดๆนิดนึง
ตุ๊ด
ตอนนี้มีให้เลือกเลยว่าเป็นตุ๊ดแน่นหรือว่าตุ๊ดผอมเว้ย
มีให้เลือกไง
แล้วนี่ ไม่ใช่เท่านั้นนะคนนี้อีก
ชักอยู่ยากนะชักอยู่
ยาก
นี่อะไรเรื่องเป็นตุ๊ดเรื่องอะไรเรื่องอะไร
เจ้าบ้านเจ้าเรือนครับ
เจ้าบ้านเจ้าเรือนพิธีกรด้วย
พิธีกร
สามนี่แหละ
มีรายการแก๊งรักเด็กครับ
กับเบนเลย
กับเบน
ขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยเลยคุณมิก
น้องมิกขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสถานที่ด้วย Magic Art Museum MBK ชั้น 7 มาบุญครองจ้า
ติดตามชมเราต่อไปได้นะฮะทุกวันเสาร์9โมงเช้าช่อง 3 SD กับรายการ
ปากว่ามือถึงไม่เห็นบีบเลยไม่บีบ
ฮะ
เป็นอยู่แล้ว
เป็นอยู่แล้ว
ดูด้วย
ดูมา2เทปแล้ว
ทำไมและตุ๊ด
3 4 ปากว่ามือถือ สวัสดีค่ะ
ชอบจังเลยอยากแขกรับเชิญที่แบบพูดเก่งเงี้ยเพราะว่ายิงคำถามไม่เป็นคำถามเดียวก็ได้ทั้งเบรกนะ ชอบอ่ะ
ตอนถ่ายละครพ่อครูของต่ายด้วยกันลุงเอบอกว่าอยากจะกลับมาลงมีหุ่นสักครั้งแล้วบอก
อ้นว่านะ
ทำได้เท่มากนะ
ตอนนี้แขนเขาได้แล้วขาเขาได้นะ เหลือแต่วีถ้าเขาได้วีที่